ค่ะ
ไปแล่ไปเที่ยวกันบ้างนะครับเมืองพ้นแปดแดดซี่ต้องไปที่จังหวัดระนองตอนนี้ระยิบระยับนะครับยามค่ำคืนพระราชวังรัตนรังสรรค์จำลองน้องยิ่งองเคยไปใช่ไหม
มั่นค่ะ
นะครับตอนนี้บรรยากาศการท่องเที่ยวเนี่ยต้อนรับวันคริสต์มาสและเทศกาลปีใหม่67และ ประดับไฟหลากสีสันครับ นะครับเราไปเล่กันนะครับนะ
อืม
ไปเล่กันที่เทศบาลเมืองระนองนี่ใช่ไหม
มั่นค่ะนี่มาแล้วมาแล้วนะคะต้องบอกเลยนะคะว่าแสงไฟระยิบระยับหลากสีสันสวยงามแล้วก็ไล่รูปแบบที่เราเห็นกันตอนนี้ที่เทศบาลเมืองระนองค่ะก็นำไปติดตั้งประดับประดาตามต้นไม้รวมไปถึงผืนหญ้าบริเวณลานหน้าพระราชวังรัตนรังสรรค์จำลองที่จังหวัดระนองค่ะบรรยากาศยามค่ำคืนเมื่อที่เห็นเลยค่ะสวยเลยนะถึงเขาว่าตอนนี้อากาศกำลังเย็นสบายกันค่ะช่วงปลายฝนตอนหนาวกิจกรรมนี้เพื่อต้อนรับวันคริสต์มาสและก็เทศกาลปีใหม่ 2567 ที่กำลังอีมาถึงค่ะก็เป็นการสร้างสีสันและก็สร้างบรรยากาศที่แปลกตาให้มีความคึกคักสอดรับกับนโยบายของรัฐบาลในการส่งเสริมการท่องเที่ยวและก็ซอฟต์พาวเวอร์เพื่อให้ชาวระนองและก็นักท่องเที่ยวได้พักผ่อนได้เที่ยวชมสร้างความประทับใจในความสวยงามของแสงไฟถือว่าตรงนี้แหละค่ะเป็นจุดเช็คอินถ่ายภาพเป็นที่ระลึกเนี่ยค่ะเผยแพร่กันทางโซเชียลกันแหละค่ะ
นะครับนักท่องเที่ยวสามารถชมความสวยงามของแสงไฟริบยับนะครับบริเวณพระราชวังรัตนรังสรรค์จำลองของระนองได้นะครับนะตั้งแต่บัดนี้จนถึงปีใหม่เลยนะครับน้องยอมไปเล่จ้ะวางไฟไม่เม็ดตี
นั่นแหละกลางเดือนมกรานู่นแหละค่ะไปถ่ายรูปสวยๆอัพลงโซเชียลกันได้ค่ะ
สวยนะสวยนะครับต้องเอาโอกาสไปเที่ยวสักทีแล้วนะครับ
ค่ะ
เอาละครับช่วงนี้